สวัสดีครับ ผมเซลล์แขก Honda Big Wing อุบลนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของตัวนะครับ NX ห้าร้อย นะครับสำหรับโปรโมชั่นของเดือนสิงหาคมนี้นะครับผมตัวนี้จะมาในส่วนของตัวโปรโมชั่นนะครับผมดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับรุ่นตัว Standard นะครับเท่านั้นนะครับผมสำหรับตัว Standard เท่านั้นนะครับที่ได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเงื่อนไขก็คือลูกค้าดาวน์อยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรับดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผ่อน สี่สิบแปด งวดนะครับซึ่งตัว NX Standard ของเรานะครับมีทั้งหมดอยู่ที่ สาม สีนะครับผมก็ที่เราเอาขึ้นมาโชว์ก็จะมีสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับอีกสีหนึ่งคือสีดำนะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับมีให้จนถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า หก สอง สาม ที่โชว์รูม Honda Big Wing อุบลนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของตัวรถในสต็อกของเรามีพร้อมรับนะครับผมลูกค้าทำเรื่องผ่านพร้อมรับรถได้ทันทีเลยนะครับอย่าลืมนะครับโปรโมชั่นนี้มีให้ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับกับดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ NX ห้าร้อย Standard เท่านั้นนะครับ